Moody Investor Service นั้นยังคงอันดับเครดิตของเกาหลีใต้ แล้วก็เชื่อว่าปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งนี้จะทำให้ประเทศนั้นฝ่าพ้นวิกฤตไปได้ละค่ะ โดย Moody Investor Service ประกาศคงอันดับความน่าเชื่อถือของเกาหลีใต้ที่ระดับ AA2 และคงแนวโน้มความน่าเชื่อถือที่ระดับมีเสถียรภาพ โดย Moody ได้คงอันดับความน่าเชื่อถือของเกาหลีใต้ที่ระดับดังกล่าวมานับตั้งแต่ปี 2558 สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของเกาหลีใต้นั้นมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ช่วยให้เกาหลีใต้สามารถฟื้นตัวจากผลกระทบของโควิด -19 ได้ โดยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ที่แท้จริงนะคะ Moody นั้นระบุบอกว่าปีที่แล้วหดตัวลงไป 1% แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าประเทศอื่นๆที่มีอันดับความน่าเชื่อถือในระดับเดียวกันค่ะ ส่วนปีนี้เนี่ยประเมินว่า GDP ของเกาหลีใต้จะขยายตัวได้ 3.5% เป็นปัจจัยหนุนความต้องการนะคะที่เกิดขึ้นจากการส่งออกสินค้าของเกาหลีใต้ ที่คนนั้นยังนิยมไม่ว่าจะเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสินค้าอื่นๆ และจากการที่รัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นด้านการคลัง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่คาดการณ์สูงกว่าที่รัฐบาลเกาหลีใต้คาดการณ์เอาไว้เสียอีกนะคะ ที่ระดับ 3.2% นอกจากนี้มูดี้คาดว่าหนี้สินของรัฐบาลเกาหลีใต้จะเพิ่มขึ้นแต่ระดับ 44% ของ GDP ในปี 2563 และจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสู่ระดับ 60% เนื่องจากรัฐบาลเพิ่มวงเงินในมาตรการกระตุ้นด้านการคลังเพื่อรับมือกับผลกระทบของโรคโควิด -19 แต่ยังประเมินว่าเกาหลีใต้จะสามารถจัดการปัญหาหนี้สินได้ เนื่องจากรายได้ด้านการคลังมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป และต้นทุนหนี้สินนั้นยังคงมีเสถียรภาพค่ะ